สวัสดีค่ะ ฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้มี Toyota Altis หนึ่งจุดแปด V Navi นะคะ ปี สองพันสิบแปด เพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งคันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลย คันนี้เพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทเช่นกันนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมนะคะ เพิ่งล้างนะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ คันนี้แค่ล้างอย่างเดียวเลย อ่า ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน เจ็ดกไก่ททง เจ็ดสองสองศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ อ่า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลย มาพร้อมกับระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานเลยค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เบาะสวยๆเลยนะคะ คันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด V Navi นะคะ มี Navigator นะคะ มี Cruise Control มี Paddle Shift นะคะ ออปชั่นครบเลยนะ คันนี้ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มีระบบ Engine Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยใหม่ๆเงาๆเลย มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ ด้านในสวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลย ได้เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ได้เป็นออโต้ด้วย ใหม่มากๆเลยนะ คันนี้สวยๆเลย นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ตัว V ไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่นะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ หรือว่าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงก็ได้นะ นี่หัวน็อตนะคะ อ่าเม็ดอาร์ต ใช่หัวน็อตเม็ดอาร์ตนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ก็สวยๆเช่นกันนะเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวขอล้างอีกรอบนะ ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นี่เบาะนะคะ ด้านหลัง อันนี้เบาะสามารถนะคะ ปรับได้สองระดับเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย เบาะสามารถปรับได้นะคะ ด้านในใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้ใหม่ๆสวยๆเลย รับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไล่ฝ้าหลังค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิม แล้วก็ได้เป็นกล้องมองหลังนะคะ ติดตั้งจากโรงงานด้วย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ตามจุดต่างๆ ติดอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย น็อตสวยๆเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลย มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ครบเลยนะคะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ สีเสมอกันนะคะ ลูกค้า รอยซีลเดิมโรงงานนะคันนี้ โครงสร้างเดิมนะคะ ด้านหลังโครงสร้างเดิมเลย เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลยนะคะคันนี้ กระจกแท้นะคะ ทุกบานติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ไปพร้อมใช้งานเลยค่ะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ อ่า ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด วี Navi นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ อ่า เขียนรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ภายในใหม่ๆสวยๆเลยรับประกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้ากันเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ สีมาจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนนะคะ ติดอยู่ทุกจุดเลย รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ รอยปั๊มนะคะ แผ่นติดใต้เครื่องสติกเกอร์มอกนะคะ ก็ยังติดอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย รับประกันนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน คานหน้าสวยๆเลยนะคะ ไม่มีคดมีงอเลยค่ะ คานหน้าสวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยค่ะลูกค้าสวยเดิมนะคะ ทุกจุดเลย คันนี้สวยเดิมทุกจุดเลยนะคะ รับประกันนะคะไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด V Navi นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มาได้เลยค่ะ ยินดี ปรึกษาเคสนะคะ ให้คำปรึกษาเคสทุกเคสเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ